สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง News Update ของเราก็มีเรื่องราวข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับต่างก็ตื่นเต้นไปตามๆกัน หลังจากที่แอฟทักษอรได้โพสต์สตอรี่กลับสู่โลกความจริงแล้ว นั่นก็แปลว่าแอฟทักษอรและน้องปีใหม่กลับถึงประเทศไทยแล้ว หลังจากที่บินไปอเมริกาสิบกว่าวันทำเอาแฟนคลับบ่นคิดถึงกันเป็นแถวๆ และทันทีที่ลงเครื่อง แอฟทักษอรก็ตรงมาทำงาน โดยอ่านรายการสามแซบเรียกได้ว่าสตรองมากๆเลยทีเดียว แถมยังมาในลุคชุดสีชมพูเปิดไหล่ เผยให้เห็นผิวขาวๆ แอบเซ็กซี่เบาๆ ทำเอางานนี้แฟนคลับ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ไม่แปลกใจเลยที่แฟนหวง ชุดไหนก็สวย สวยไปหมดเลยค่ะ สวย เก่ง สตรองมากจ้า มาถึงก็ทำงานได้เลย แล้ววันนี้แม่แอฟก็มาทานอวยพรวันเกิดย้อนหลัง ให้แม่ชมพู่อารยา และอวยพรวันเกิดล่วงหน้าให้พี่หนุ่มกรรชัยด้วย เรียกได้ว่าหลังจากแอฟทักษอรได้กลับถึงไทย แฟนๆต่างก็แซวไปถึงนนกุลด้วยว่า งานนี้คงมีคนยิ้มหน้าบานแน่นอนเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ